นี่เป็นต้นทองหลางนะ ปลูก ชันกระชันหน่อย คือเราจะเอาใบ ทองหลางใบเขาจะมีแร่ธาตุสูงหน่อย <coughs> อันนี้คือมาดูดินที่เราหมักนะ หมักไว้ด้วยมูลวัวมูลวัวนะ สังเกตดูนะฮะมันจะมีไส้เดือนเยอะมาก ก็ไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้นั่นแหละ พอดีอากาศมันแห้งตรงนี้มันชื้น เขาก็จะมารวมกันตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็พลิกกองอีกทีก็จะเก็บเขาเอาไปเอ่อ ไปเลี้ยงใส่กระมัง เนี่ยฮะดินที่เราผสมผสมไว้นะ พื้นมันเป็นปูนตรงนี้เขาเขาที่เขาไม่ได้ทำอะไร อันนี้ไม้ผุผุ นี่ฮะ ไม้ผุผุเดี๋ยวเราก็มาสับๆแล้วก็กบ กลับไปกลับมานะฮะ อันนี้ดินจริงๆอะใช้ได้แล้วนะเพราะเป็นดินเก่านานแล้วนะ ดินตรงนี้ก็มีพวกใบค้ำปูอ่ะเนี่ยฮะ ต้นค้ำปูใหญ่ เดี๋ยวเราก็ คุยคุยเอามารวมขึ้นกอง นี่ฮะดินจะเป็นดินดำเลยเนี่ยอันนี้ก็คือกำลังนึกอยู่ว่าจะเอาไปขายหรือว่าจะเอามาใช้ดี อันนี้ก็เนี่ยฮะ อันนี้เป็นดินมูลวัวล้วนๆเลยนะ ที่ตอนนั้นที่ทำแปลงเอาไว้ ผสมดินเอาไว้ ก็ตรงด้านนี้ก็ว่าจะ เอาต้นทองหลางมาปลูกกับใบทองหลางกับใบ ต้นใบกัมปูฮะใบกัมปูมันร่วงเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาดินตรงเนี้ยผสม จะได้กองใหญ่กองหนึ่งเลยนะถ้าเรารวมๆแล้วอ่ะก็เลยว่ากำลังนึกอยู่ว่าจะทำไงแต่ว่าน่าจะเก็บไว้ใช้เองเพราะตรงนี้จะมีไข่ไส้เดือน ไส้เดือน เอ เอฟ นะเพราะว่าที่เลี้ยงไว้จะเป็นไส้เดือน เอ เอฟ ทั้งนั้นเลยเนี่ย บางตัวก็ขาดท่อนก็สงสารเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้รื้อมาเป็นปีแล้ว ก็ตอนนี้เราก็ลงต้นทองหลางไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาใบทองหลางมาหมัก หมักกับดินเนี่ย เนี่ยเริ่มเราขึ้นเดี๋ยวจะไปหมักไว้บนนั้นแหละเพราะว่า มันเป็นพื้นปูนเวลา เอ่อกลับกองมันง่ายหน่อยอ่ะตัวนี้อีกกองหนึ่งนะที่ทำไว้ตรงที่พักโน่นนี่ก็อีกกองหนึ่งแล้วก็จะเอาขึ้นนะฮะ ช่วงช่วงนี้ก็ เนี่ยจากนี้ขึ้นไปกองกองหมักเอาไว้ ครับผมก็ตามนี้นะฮะดินที่เรามีใบไม้ที่มันทับถมไว้เงี้ยเราเจอเราก็เก็บกองกองไว้นะก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อดินดินพวกนี้ดินดีนะครับ ก็เอามาใส่กระถางใส่อะไรปลูก คือถ้ามันเยอะดีเยอะดินมันถึงว่าดินมันดำเยอะเกินไปหรือดีเกินไปใบไม้มันเยอะเกินไปเราก็แบ่งครึ่งแล้วก็หาดินตามริมริมถนนริมข้างทางอ่ะ ก็เอามาเอามาผสมผสม เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีดินแยกออกมาสองประเภทนะฮะเนี่ย แต่นี่ก็เป็นดินดินเหมือนดินลูกรังนะเนี่ยมันจะค่อนข้างจะมี กรวดมีก้อนหินอยู่เนี่ยฮะแล้วเราก็มาผสมสุดท้ายทำไปเรื่อยๆเนี่ยดินมันจะดำไปเอง ถ้าเราดูแลเนี่ยเดี๋ยวใบทองหลางมันร่วงใบทองตัวนี้ร่วงเยอะเลย ไม่น่า เออแต่แตกใบอ่อนละไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรนะคิดว่าเพราะต้นทองหลางเขาเป็นไม้ผลัดใบแล้วใบเขา เอา อ่าแร่ธาตุเขาสูงกว่าต้นก้ามปูอีกนะ เดี๋ยวว่าจะทำดินใบทองหลางนะ ครับผมคลิปนี้ก็คุยเรื่องดินอีกคุยเพื่อเรื่องดินกันอยู่เนาะ ครับผม ก็ไม่ค่อยมีเกษตรตอนนี้มันมีทำหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่เราจะล้อมกันเอาไว้ค่อยๆว่ากันเดี๋ยวทำดินก่อนนี้ขึ้นมาก่อนนะครับสวัสดีครับ การคิดถึง